ปัจจุบัน การเล่นหาวัตถุมงคลเราจะเห็นอยู่นะครับว่า เราเล่นกันแบบสองอย่าง เอาพุทธคุณกับพุทธพาณิชย์ก็คือมีการซื้อขาย ผมบอกว่าพอถึงวินาทีนี้มันรวบลงมาทั้งหมดเลย มันเริ่มตกลงมา ผมบอกว่าผมไม่ทำให้ท่านท้อถอยนะ ไม่ใช่มาดูรายการผมแล้วท่านหมดอารมณ์นะ นะหมดอารมณ์ไม่เอาแล้วนะวงการพระไม่เอาแล้วไม่เล่นไม่หาไม่สะสมไม่เอาอะไรแล้วนะครับเพราะดูแล้วมันแย่ นั้นผมบอกว่าท่านไม่ต้องไปหมดอารมณ์ ท่านมาดูรายการผมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ท่านรู้ไหมว่า นะอะไรขึ้นไปถึงที่สุดมันก็ลงทุกอย่างแล้วครับ ทุกอย่าง ท่านเห็นน้ำนะท่านเห็นน้ำพุไหม ท่านเห็นน้ำพุไหมแรงขึ้นไปด้านบนยังไงก็ตกลงล่างอยู่ดีอะนะยังไงก็ต้องลงทุกอย่างก็ต้องลง ท่านเห็นว่ากระแสในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราอิงกับเรื่องของสื่อ เรื่องของออนไลน์เป็นหลักนะในปัจจุบันมันเลยทำให้ ตอนนี้กระแสเปลี่ยนนะวงการพระเรากลายเป็นวงการที่ต้องการกระแสไปแล้วในปัจจุบันนะ แล้วเป็นเป็นการเป็นการต้องการกระแสที่ ไม่มีการ control ไม่มีทิศมีทาง สรุปเละ นะสรุปแล้วเละ คนที่อยากได้อยากมี ที่คิดว่า อยากจะช่วยผมบอกว่าวงการไหนๆก็เถอะ โดยเฉพาะวงการพระนะครับหยิกเล็บเจ็บเนื้อหมดแหละ นะหยิกเล็บเจ็บเนื้อหมด อะไรที่มันเราคิดว่าอะไรที่นำเสนอแล้วทำให้วงการส่วนใหญ่เสียหาย อะไรที่ทำแล้ววงการส่วนใหญ่กระทบกระเทือน ให้เผาๆกันบ้างหยุดกันบ้าง เพราะทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ท่าน คิดว่าตัวท่านรอด พอตัวท่านรอดแล้วอย่างอื่นรอดไม่รอดไม่เป็นไรขอตัวเรารอดอย่างเดียวไอ้อย่างนี้นะเห็นแก่ตัวนะครับหลายคนเห็นแก่ตัวนะวงการพระผมเห็นมีคนเห็นแก่ตัวเยอะทีเดียว คือตัวเองรอดแต่ว่าอย่างอื่นไม่รอด นะวงการส่วนรวมไม่รอดวงการพระไม่รอดวัดไม่รอด พระไม่รอด ทำไมถึงไม่รอดเอ้าก็ท่านรอดแล้วแล้วท่านก็มานะคุณก็มาใส่กันอะไรกันนะครับ นะแล้วด่าว่ากันเสียเสียหายหาย แล้วก็ลากไป ลากให้ตรงนู้นเข้ามาตรงนี้เข้ามานะลากให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยว แล้วก็เข้ามา เล่นงานด่าทอ ท่านอย่าคิดนะครับว่า ท่านคิดว่าท่านอยู่ได้แล้วบางคนนี่นะบางคนรู้ไหมว่า บางคนเนี่ยนะอย่างสมัยเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปนะ บางคนได้เงินจากพระเนี่ยนะ นะได้เงินจากวงการพระเนี่ยแต่คิดว่าตัวเองจะ เบื่อนะตัวเองเริ่มเบื่อไอ้ที่เบื่อเพราะอะไรเพราะสร้างเพราะสร้างแล้วทำแล้วเสียงตอบรับมัน มันน้อยลงแล้วก็แย่ลงก็เลยนำเงินที่มีอยู่ไปลงทุนอย่างอื่นเพราะเชื่อว่า มันเสถียรมากกว่าแล้วก็มันจะ มันจะดีกว่า หลังจากหิ้วหอบเงินออกไปแล้วก็ด่าว่าวงการอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ทำ คือเขาบอกว่านะถ้าตามภาษาทั่วไปเขาบอกว่าทุบหม้อข้าว คือนะตัวเองกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้ว นะเหลือว่าจะทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วก็หนีออกเท่านั้นเองพอทุบหม้อข้าวเสร็จหนีออกฮะ พอหนีออกไปไม่กี่ปีเจ๊งครับ ธุรกิจตัวเองไปลงทุนอะไรต่างๆเจ๊ง นึกเสียอย่างว่าเออ ไปเจ๊งอย่างอื่นต้องกลับมาวงการพระเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาหวนกลับมาวงการพระเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่าคนเขารู้ฮะ นะคนเขารู้ตื้นลึกหนาบางเขารู้ มันก็เลยมาแบบไม่เหมือนเดิมนี่คือวงการพระนะครับแล้วผมบอกนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย ทำไมถึง นักสร้าง แล้วก็ศูนย์พระ หลายๆที่ทำไมถึงมีปัญหาเรื่องการเงิน หนึ่งก็คือใช้เงินผิดประเภท เอาเข้าจริงผมจะบอกให้นะ บางอย่างเขานึกว่าเป็นเงินเขาอะ อย่างเปิดจองพระมาได้ยอดจองมาสามแสนท่านรู้ไหมว่าเปอร์เซ็นต์ท่านได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวคนรับเองก็รู้ ว่าเงินเนี่ยมันได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เงินสามแสนเนี่ยตัวเองได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินสามแสนของตัวเองนึกว่าเป็นเงินของตัวเองทั้งหมด ไอ้นั่นนึกไปเองนะแต่จริงๆแล้วรู้ แล้วก็เอาเงินเนี่ย ยังไม่ทันโอนให้กับ ผู้สร้างจริง เอาเงินนี่ไปหมุนก่อน แล้วก็บอกกับผู้สร้างว่า เขายังไม่ส่งยอด เอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่น บางคนเอาไปเล่นหวยบางคนเอาไปเล่นการพนันบางคนเอาไปทำอย่างอื่น เผื่อว่ามันจะหมุนกลับมาได้ทัน ผลปรากฏว่ามันมาไม่ทัน พอมาไม่ทันมันก็กลายเป็นหนี้กลายเป็นบัญชีหางว่าว ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มปฏิบัติการฝีแตกหลายคนฝีแตก พอฝีแตกมันก็กระเทือน กระเทือนไปสู่ วงจรของ วงการพระ ท่านจะเห็นว่าการสร้างพระในแต่ละที่แต่ละ แห่ง มันจะหมุน นั้นท่านอย่าบอกนะครับว่ามันมามาว่าว่ามันพุทธพาณิชย์ดราม่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวคือ วงการนี้นะถ้าจะอยู่ก็อยู่กันให้ได้ครับ นะมีวิธีการอยู่ก็อยู่ให้ได้ เพราะว่าวงการนี้มันเป็นระดับสากลไปแล้ว เราไม่ได้เล่นกันเฉพาะคนไทยชาวต่างประเทศก็เล่นด้วย ถ้าท่านเล่นกันดีๆมันก็อยู่กันได้ เล่นกันไม่ดีมันก็พังฮะ ตอนนี้นอกจากเศรษฐกิจที่ไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับปัญหายังตามมาเยอะ เพราะว่าวงการพระมันแปลกอย่างหนึ่งมันมีคนล้มบนฟูกที่ผ่านมามีคนล้มบนฟูกหลายคน ถ้าย้อนไปในสมัยยี่สิบปีที่แล้วก็มีคนล้มบนฟูก คือหอบเงินโกงเข้าไปแล้วตัวเองอยู่สบายตัวตัวเองก็ยังสบายอยู่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงแล้วก็มาเข้ามาวงการพระใหม่ แล้วก็มาลงทุนกันใหม่โดยตัวเองไม่ได้ทำไปหุ้นกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง มันมีอยู่ นั้นท่านต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็ปฏิบัติการปรับตัวกันใหม่ เริ่มกันใหม่ ผมเชื่อว่าวงการพระยังมีโอกาส ไปได้อีกเยอะ ชาวต่างประเทศมองเราอยู่ฮะ ผมได้ยินว่าถึงขนาดเราไปโกงชาวต่างประเทศกันแล้วเนี่ย เผาๆกันหน่อย นะบางคนเริ่มไปโกงชาวต่างประเทศกันแล้วนะครับ เขาจองพระมา ปรากฏว่าส่งเงินมาแต่ไม่เอาของให้เขาฮะ พรรคพวกผมอยู่ไต้หวันโดนกับตัวเองเล่าให้ฟัง เช่าพระกับคนไทย ปรากฏว่าโอนเงินมาให้แต่ของไม่ส่ง เขาก็เลยว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไป ไม่เป็นไร แต่นั่นเนี่ยมันเป็นความในใจของเขานะครับ มีแฟนรายการผม inbox เข้ามาถามอาจารย์ ช่วยแนะวิธีหน่อย ทำยังไงจะติดต่อ ชาวต่างประเทศได้ผมจะติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศผมบอกว่า ธุรกิจอื่นติดต่อโดยตรงได้ แต่ธุรกิจพระติดต่อโดยตรงไม่ได้ ท่านไปติดต่อเขา ไม่เป็นทางสำเร็จนอกจากเขามาติดต่อท่านนะครับ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าท่านจะไปหลอกลวงเขาไหม แต่เขาติดต่อท่านเนี่ยเขาสบายใจมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศคือเขาจะติดต่อเราเอง เราจะไปหาเขาลำบากนั้นที่ท่านถามมาว่า จะแนะนำยังไงให้ผมไปติดต่อเขาผมบอกไม่มีใครกล้าแนะนำท่าน ผมก็ไม่กล้าแนะนำท่าน ผมจะเอาชื่อเสียงผมไปการันตีท่านได้ยังไงล่ะครับ เกิดท่านไปค้าขายกับเขาแล้วท่านโกงเขาแล้ว เขาด่าใครล่ะครับ ตรงนี้ท่านต้องติดต่อกันเอง แล้วข้อสำคัญเนี่ย เขาจะติดต่อท่านเองซะมากกว่า การซื้อขายวัตถุมงคลกับชาวต่างประเทศ เดี๋ยวนี้เขาดูเราอยู่ เขาดูได้หมด ผมเล่าให้ฟังหน่อย ผมทำหนังสือพิมพ์ Kampeenews ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์กระดาษตอนก่อนหน้านั้นผมพิมพ์หนังสือพิมพ์ Kampeenews เวลาที่เขาลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ วัตถุมงคลเขาจะลงราคาทั้งหมดเพราะในประเทศไทยมันต้องมีราคา รายการเนื้อเงินราคาเท่านี้รายการเนื้อทองคำราคาเท่านี้ราคานะเนื้อสัตตะโลหะราคาเท่านี้เนื้อทองแดงราคาเท่านี้ต้องลงราคาไว้ในใบ ผมบอกกับชาวต่างประเทศบอกว่า คุณช่วยเอาหนังสือพิมพ์ผมไปเผยแพร่ในต่างประเทศหน่อย เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าเอาไปไม่ได้ ผมบอกว่าทำไมเอาไปไม่ได้ล่ะเนื้อหามันดีนะจะได้รู้ข้อมูลเขาบอกว่าถ้าไม่ลงราคาเขาจะเอาไปให้ หมายความว่ายังไงครับ ถ้าพระไม่ลงราคาเขาเอาไปให้ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการที่เอาหนังสือพิมพ์ไปเขาเห็นราคาบาท ราคาของค่าเงินในแต่ละที่มันต่างกัน ถ้าเป็นค่าบาท เขาจะบวกหรือเขาจะไปบอกราคาใหม่ลำบากมาก ฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่บอกราคาในองค์พระ นี่คือสิ่งที่ชาวต่างประเทศ เขาดูอยู่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราขายพระให้กับเขา พอเป็นคนไทยขายในราคาห้าร้อยแต่พอเป็นชาวต่างประเทศหน่อยขายเขาองค์ละพัน ผมบอกนะครับว่าท่านอย่าทำท่านอย่าทำนะครับเพราะอะไรถึงถึงไม่ให้ทำเพราะว่าเขารู้ราคาทั้งหมดท่านจะเสียลูกค้าทันทีนอกจากท่านจะตกลงกับเขาคุยกับเขาบอกว่าในประเทศไทยขายห้าร้อยแต่ว่าถ้าไปต่างประเทศผมขายให้ หนึ่งพัน บาทแล้วคุณไปบวกเอาเองถ้าอย่างนั้นเขาโอเคฮะแต่ถ้าคุณขายในประเทศไทยห้าร้อยพอเขามาซื้อคุณคุณก็ขายเขา หนึ่งพัน เขาไม่คบคุณทันทีเพราะเขาบอกว่านี่นะไปเล่นเขาแล้วฮะนะไปบวกเขาแล้วครับตอนนี้มันปิดบังอะไรกันไม่ได้เพราะออนไลน์มันเห็นกันหมดทุกเฟซทุกเพจเขาลงในราคาเดียวกันหมดเขาสอบถามไปก็ราคานี้ฉะนั้นการพูดคุยเรื่องราคาต้องพูดคุยให้ชัดเจนกับเขาในต่างประเทศเขารู้ราคาหมดแต่เขาจะไปทำราคาใหม่หรือไม่นั่นเป็นเรื่องของเขาสมมุติว่าในต่างประเทศเขาขายเนี่ยเราขายเขาไปห้าร้อยเขาไปขาย สองพัน มันมีอยู่เพราะค่าเงินมันต่างกันเขาซื้อเราไปห้าร้อยเขาไปขาย สองพันห้าร้อย ในในฮ่องกงเราจะเห็นราคาที่มีความแตกต่างกันอยู่ชัดเจนนั้นผมบอกว่าท่านอย่าไปทำอะไรให้ชาวต่างประเทศเขาไม่สบายใจทุกอย่างถ้าเราคบค้าสมาคมกันเนี่ยท่านพูดกันตรงๆราคาสองร้อยก็สองร้อยราคาสามร้อยก็สามร้อยนอกจากว่าเราจะคุยกับเขาเรื่องราคาค่าส่งหรือเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ต้องบวกขึ้นไปนั่นคือการเป็นคู่ค้าที่ดีฮะ คนไทยค้าขายกับชาวต่างประเทศแล้วพังมาหลายคนเพราะว่า เห็นแก่ได้เห็นกับประโยชน์ส่วนตน แล้วก็ตีหัวเข้าบ้าน เล่นเขาหนัก บางคนบวกเอาเจ็บ เขาไปต่อไม่ได้ผมบอกว่าวัตถุมงคลทุกอย่างคุณต้องเปิดทางในประเทศไทยก็ต้องเปิดทางในต่างประเทศคุณก็ต้องยิ่งเปิดทางให้เขาไปต่อได้นะ ถ้าเขาไปต่อไม่ได้เขาก็เอาของคุณไปไม่ได้ นั้นผมบอกว่าตรงนี้ มันเป็นการค้าขายกับชาวต่างประเทศแล้วชาวต่างประเทศเข้ามาดูรายการผมเยอะนะ ท่านรู้ไหมว่ามาเลเซียก็ดูรายการผม สิงคโปร์ก็ดูรายการผม ไต้หวันยิ่งดูใหญ่เลย แต่ว่าเขาไม่ได้ดูกันแบบ ทั้งไต้หวันดูฮ่องกงดูสิงคโปร์ดูไม่ใช่อย่างนั้น เขาเฉพาะคนที่เขาชื่นชอบ แต่เขาเป็นศูนย์เป็นหัวศูนย์เป็นคนกระจาย เขาดูแล้วเขาก็เอาตรงนี้ไปกระจาย ผมทำรายการตรงนี้เนี่ยนะ บางคนมาบอกว่าผมสนับสนุนพุทธพาณิชย์ผมก็บอกนะครับว่า เขาเล่นกันเป็นพุทธศิลป์แล้วด้วยมันไม่ใช่พุทธพาณิชย์อย่างเดียวคุณอย่ามาท่องเรื่องการเป็นพุทธพาณิชย์ มันเป็นพุทธศิลป์แล้วต่างประเทศเขาเล่นเป็นของสะสมแล้ว เวลาเขาชอบเขาเช่าเขาเช่าเขาก็ไปต่อ ในฮ่องกงในมาเลเซียเขาก็ไปต่อจีนเขามีพวกกัน เวลาชาวไต้หวันเขาเช่าวัตถุมงคลของไทยไปเขาก็ไปสื่อสารกับชาวจีนที่มีความชื่นชอบ